อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผม อ่าวันนี้ผมจะมารีวิว เอฟเฟกต์ ที่ชื่อว่า Sinvertek นะฮะรุ่น Number ไฟว์ นะครับผม Distortion อ่าตัวนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะพอจะเอ่อพอจะรู้กันบ้างแล้วว่าโรงงานอยู่ที่ไหนเอ่อ ผลิตยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ body ผมพูดถึง body ก่อนเลยดีกว่า body นี่เป็นโลหะนะครับผมซึ่งแข็งแรง แข็งแรง นะฮะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากก็มีสวิตช์ ปกตินะครับผมของเอฟเฟกต์ก้อนนะครับผมอ่าผมทีนี้ผมจะมาให้ดู volume กับ gain นะครับผมสองปุ่มนี้จะเป็น volume กับ gain นะฮะ อธิบายกันง่ายๆเลยคร่าวๆนะฮะ volume เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ gain ก็น่าจะรู้แล้วอ่าส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็น เหมือน อี คิว นะครับผม ซึ่งปรับได้กว้างมากผมได้ลองมาปรับได้กว้างมาก นะฮะ และพิเศษพิเศษที่สุดในตัวนี้เลยผมชอบจริงๆเลยคือ selection สามทางตัวนี้เขานะฮะ เขาจะ เลือกเลือกโหมดเลือกโหมดได้ว่าบังคับ พูดง่ายว่าเป็น boost นะฮะ บังคับไปทาง volume บังคับไปทาง gain นะครับตัวนี้ work มาก นะครับเสียงก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก clean เลยแล้วกันนะฮะ volume เดี๋ยวผมจะปรับไว้ที่สิบสองนาฬิกา นะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆลองฟังเสียงกีตาร์ เพียวๆก่อน อันนี้จะเป็นเสียงกีตาร์เพียวๆนะฮะต่อไปผมจะลองเหยียบเสียงแตกให้เพื่อนๆลองฟังกันดูนะครับแล้วว่าซุ้มเสียงจะเป็นไง นะครับ โอ้ผมว่าพุ่งเลยฮะพุ่งพุ่งมากเลยครับ
แสบดาก
นะฮะก็ ทีนี้ผมจะปรับตัวเกรนนะครับเพิ่มเสียงแตกเข้าไปอีก นะฮะ ทีนี้มาลองมาลองมาลองฟังกันดูแล้วกันครับ ไม่น้อยไม่น้อยแหละครับ ผ่านเลยครับสำหรับพวกเพื่อนๆที่ชอบแนวหนักๆนะฮะตัวนี้ผมว่าผ่านเลยฮะทีนี้ลองมาผมจะลองหมุนสุดเลยนะครับ หมุนสุดเลย volume เท่าเดิมนะครับผม ลองฟังดูนะครับ พุ่งมากครับสะใจไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะอยากจะทดลองยังไงก็ลองลองตั้งเสียงที่ตัวเองชอบแล้วกันผมจะรีวิวให้กับง่ายๆนะฮะตัวนี้ผมจะลองตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับตัว gain boost นะฮะกับ volume boost นะครับผมการใช้งานก็คือถ้าเราจะใช้ตัว volume boost เรากดค้างลงเลยฮะ นี่ฮะไฟกระพริบ นะครับพอติดนี่คือพร้อมพร้อมทำงานแล้วนะฮะ volume boost ซึ่งให้เสียงชัดเจนมากเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังกันดูแล้วกันนะฮะ ชัดเจนครับทีนี้ผมจะ มาบูตให้เพื่อนๆฟังนะฮะ ชัดเจนครับผมพุ่งมากนะฮะ boost ได้ ได้ชัดเจนนะครับผม ทีนี้เนี่ยอ่ะผมก็จะมาอธิบายตัวตัวเมื่อกี้นี้เป็น volume boost นะฮะเดี๋ยวนี้ gain boost ครับเราเราดันขึ้นไปเลย ไฟกระพริบเหมือนเดิม gain boost ทำงานแล้วครับ เหมือนเดิมฮะ ผมทำให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่า boost กับไม่ boost เสียงชัดเจนยังไงนะครับผม ก็คงหวังว่าให้เพื่อนๆไปลองกันนะฮะ ฝึกลองกันนะครับตัวนี้ผมพูดได้เลยว่าเสียงชัดเจนมากเสียงกลางค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ สำหรับ ได้ได้ทั้ง stage เล็ก stage ใหญ่ผมมั่นใจนะครับผมเอ่อเอาอยู่นะฮะสำหรับ Effect Sinvertek นะครับผม Number ไฟว์ ตัวนี้นะครับผม ก็คงสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะบอกว่าตัวนี้นะครับได้รับได้รับความสนับสนุนนะครับผมจาก บริษัท วี อาร์ เค and Music จำกัดนะครับเอ่อโทษทีครับบริษัท วี อาร์ เค Sport and Music นะครับผมตัวนี้ ก็หาได้นะครับผมติดต่อได้ที่ร้านได้เลยนะฮะเบอร์ก็ ลองลองลองหากันดูนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับผมเสียงค่อนข้างชัดเจนนะครับผมส่วนตัวผมผมชอบตัวนี้นะฮะ ก็ลองลองศึกษากันดูนะครับผม ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้เดี๋ยวรีวิวหน้าผมจะมารีวิวให้ใหม่อีก หนึ่งตัวไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ